หันมาดูข่าวนี้พร้อมๆกันจังหวัดจันทบุรีตามต่อข่าวนี้ครับเมียหลวงมันมีเมียหลวงกับเมียน้อยนะคือเขาไม่ให้เรียกว่าเมียน้อยเขาให้เรียกว่าเมียสองเมียสองแซบแสบสวงบุกบ้านเมียหลวงไปทวงผัวนี่เมียสองนะเอาผัวกูคืนมาฮะเอาย้อนไปดูเหตุการณ์
มีเมียน้อยเมียน้อยมาเคลียร์กับเมียหลวง อย่าไปพูดตรงนั้นสิจะพูดมาจุดอาถ้าไม่ใช่เมียน้อยมาจุดประสงค์อะไร หนูจะมาคุยกับพี่ ฉันเป็นเมียฉันก็ต้องนั่งฉันก็มีสิทธิ์ฟังเป็นฉันจะไม่กล้ามันฉันอาย ขนาดแอบแอบ แอบผัวชาวบ้านเขาก็ยังโอ้ตายแล้วแอบกิ๊กกับผัวเรา เราต้องมีหลักฐานอยู่แล้วอันนี้มาก็ถือว่ายอมรับนะเนี่ย เออ
ไม่ฟัง
เก่งก็เก่งก็เอาไปให้ได้สิคะไม่ต้องไม่ต้องมาต่อรองแบบนี้
ถ้ามันไปให้ได้แล้วพี่
เออไม่กราบค่ะมีแต่เธอนั่นแหละมากราบฉันเออ ค่ะมีแต่อีนั่นแหละแย่งผัวฉันละค่ะ
อีไม่ใช่
อีนั่นแหละค่ะเพื่อนนั่นแหละค่ะไปเลยค่ะ
ขอบคุณนะ
ค่ะ ไปเลยค่ะ สาวร้อยเอ็ดหน้ามึนค่ะ
ไปกอดคอพี่
ความอายเป็นศูนย์
ไม่มี
ไม่มีจ้ะคือฝั่งนั้นเนี่ยคุณเอสคือคุณเอสคือเมียหลวงคุณเอสเป็นคนถ่ายคลิปนี้ไว้ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นฝั่งของเมียสองแซบแสบซวงส่งเพื่อนมาทวงมาบุกบ้านเมียหลวงทวงผัวขนาดไหนเอาตัวเองไม่มาส่งเพื่อนมาด่าแทนฮะเหตุการณ์นี้คุณเอสสุขวิสาบอกเหตุจริงๆเนี่ยเกิดตั้งแต่ปีที่แล้วเมษาปีหกห้าครับส่งสามเพื่อนมามาทวงผัวครับมาทวงผัวก็เลยถามว่าแล้วเธอจะเลือกใครถามผัวไอ้ฝั่งผัวตอนนั้นก็อ้ำอ้ำอึ้ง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 อ้ำอ้ำแต่คุณเอสเนี่ยจับได้ต้องนานแล้วครับว่าการก่อเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นกับน้ำน้ำคือฝั่งเมียสองเมียสองเนี่ยคือน้ำเนี่ยเป็นคู่เขาเรียกว่าอะไรคู่ขาทำธุรกิจกันกับบ้านนี้บ้านคุณเอสผัวคุณเอสทำธุรกิจกันกับฝั่งของคุณน้ำฝั่งน้ำก็มีผัวเขาไม่รู้จุกกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันยังไง
เอาต่างคนต่างก็มี
ทำธุรกิจกันมาเป็นสิบปีไม่อยากจะคิดย้อนกลับไปเลยว่าไอ้เรื่องนี้มันตั้งแต่ปีไหนกันแน่แต่จับได้แล้วพอจับได้แล้วก็เลยถามตรงไปตรงมาว่าเอาไงฝั่งนั้นก็เลยบอกว่าก็ยังรักอยู่แต่อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งเมียสองเนี่ยฝั่งน้ำเนี่ยก็เลยส่งคนมามาถามอีกทีบุกถึงบ้านเมียหลวงว่าคุณคุณคือจะเอาเพื่อนฉันไหมหรือจะเอาเมียตัวเองเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ถึงขั้นมีการตกลงกันว่าฝั่งน้ำหย่ากับผัวฝั่งนี้หย่ากับคุณเอสฮะเฮ้ยตกลงกันถึงขนาดนี้เหรอก็ไม่เอาแล้วเมื่อเขาไม่รักเราคนเดียวก็ควรไปคือทิ้งผัวเลยคือบอกผัวไปไหนก็ไปเลยแต่ปรากฏว่างานนี้คดีพลิก
ทำไมอ่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าฝั่งคุณเอสเนี่ยเอาบอกยินดีเลิกนะฝั่งคุณน้ำเลิกกับผัวแล้วฝั่งคุณน้ำถึงขั้นหย่ากับผัวเลยมารอผัวของคุณเอสแทนแต่ฝั่งผัวคุณเอสพอเห็นเหตุการณ์แบบนี้กูไม่ไปแล้ว
เอ้า
กูกูอยู่ดีกว่ากราบตีนคุณเอส ขออยู่ต่อคุณเอสก็บอกด้วยความที่อยู่กันมาเป็นสิบกว่าปีนะครับมีลูกด้วยกันก็ไม่อยากให้ครอบครัวเนี่ยมันพังเสียหายไปมากกว่านี้กลายเป็นว่าน้ำหย่าฟรีฝั่งนี้เขาไม่ไปด้วยแต่ฝั่งนั้นไม่หยุดไม่หยุดเพียงแค่นี้ไม่หยุดขนาดไหนผุดสารพัดคำด่าส่งมาสารพัดกระบวนวิธีเหตุการณ์บางเนี้ยด่าคุณเอสนะฝั่งนี่เอาหน้าหมาปักมาด่าคุณเอสว่าเมียไอเนี่ยหน้าเหมือนหมาปัก
อ่า เอ้า
ส่งมาแล้วโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดียยังไม่พอทัวร์แบบมีข้อความประหลาดประหลาดมากยิ่งดึกยิ่งเหงาทักหาผัวเขาดีกว่า
อุ๊ยต
วาย
ขนาดนี้เลย
าย
ด่าถึงบุพการีคุณเอสบอกว่าพ่อเธอมันมีเมียน้อยผัวเธอก็เลยมีเมียน้อยด้วยบาปกรรม
โอ้ย
โอ้ยด่าถึงพ่อเขาเลยนะน่ะ
ขนาดนี้เลยแต่คุณเอสนี่สุดยอดเมียหลวงนิ่งสนิทสิทธิ์สายหน้าเลยแต่คนบอกว่าทำไมพี่นิ่งขนาดนี้ก็แล้วแต่เขาแล้วแต่เขาคือมึงอยากเอามึงก็เอาไปมึงก็คือผัวมึงอยากไปมึงก็ไปได้เลยแต่เขาไม่ไปฮะเหตุการณ์ดังกล่าวนี้คุณเอสนิ่งจนกระทั่งเป็นนางเอกอะเป็นนางเอกผัวเขาทนไม่ไหวถึงขั้นต้องด่ากลับไปว่าน้ำเลิกทำแบบนี้ได้แล้วเพราะว่าฉันผมอะผมก็คือผัวผัวคุณเอสนะอยากจะอยู่กับครอบครัวเรื่องของเรามันจบไปตั้งนานแล้วไอ้ฝั่งนั้นืยิ่งเดือดเข้าไปใหญ่
อืม เออ อ ม พูดอย่างกับหล่อมากนะพ่อนะ
ก็รอกับมันผิดพลาดไปแล้วตอนนี้อยากจะกลับมาเยียวยารักษาหัวใจของคนในครอบครัว
เออเออ เอาเอา
ฝั่งคุณเอสว่าไงมันมีความผิดตามกฎหมายนะคุณจะมาแย่งผัวเขาอะมันมีเรื่องของการจดทะเบียนสมรสดังนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ด่ากันไปด่ากันมาเตรียมฟ้องแล้วจ้าคุณเอสเตรียมฟ้องน้ำสองเรื่องหนึ่งเรื่องชู้สองเรื่องหมิ่นประมาทเนี่ยสารพัดข้อความส่งฟ้องศาลแล้วศาลนัดสืบพยานแปดกุมภาพันธ์ไม่ไม่ไปสักสิบสี่กุมภาพันธ์แปดกุมภาก่อนวาเลนไทน์เจอแน่ฟังพี่เอสฮะ
ค่ะ เออ
ก็ฝ่ายนู้นก็ยังไลน์มาถามสามีเรานะว่าจะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อยากคุยแต่สามีเราไม่ตอบไลน์ไง
อ๋อ
แล้วก็มีการแขวะหลายๆอย่างบูลลี่หน้าตา
ครับ
เออหนังตามึงตกนะมึงไปทำนะจมูกมึงไม่มีนะมึงไปทำนะ เออมึงไม่สวยนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือจะโพสต์แขวะทาง เฟซบุ๊ก ตลอด
แขวะแขวะ เมียหลวงไม่เมียหลวงไม่จำเป็นต้องนั่งเช็ดน้ำตาหรือเปล่า
ครับ
อ่า
อืม
เธอเก่งกับฉันฉันก็ต้องเก่งกับเธอ
อืม
ไม่งั้นฉันไปตามผัวฉันมาไม่ได้หรอกระหว่างตัวเขากับสามีพี่ก็จะมีสัญญาในใจกันอยู่
ครับ
ฉันจะไปหย่ากับผัวฉัน
ครับ
อ่าถึงถึงไม่เกิดเรื่องนี้ขึ้นฉันก็ต้องหย่าเพราะว่าฉันกับสามีฉันอยู่กันไม่มีความสุข
อืม
อ่าหย่าไอ้นี่ก็จะไอ้นี่ก็รับคำสั่งจากทางนู้นว่าต้องมาหย่านะ
ครับ ครับ
แต่มาถึงบ้านมันก็เฉยมันก็ไม่พาพี่ไปหย่านี่ ก็อยู่บ้าน
อืม ครับ
ก็กลับกลายเป็นว่าทางนั้นหย่าเก้อทางนี้ไม่หย่า
อื
อกหักหรือเปล่า
ม
อย่าลืมกดติดตามช่องอมรินทร์ทีวีแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดทุกข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ